เบิ่งละ ออนจน ตะอ้อ คือตรังมันจะตัง
อ่าซิกามอเมื่อซิกามอ
คือ
อืม
บ่ดังที่กมอกเจ้า คุตะดังกมอ
ได้เล็ก ฮะ
คุตะดังที่กมอคือคุตะดังมาก
ได้ ได้ละเก้าสิบเนาะเฒ่า
มาไกเอ้ยก็ดู
แปดสิบปลายเก้าสิบพู้นแหล้วสายตาดีนี่ ยอมรับเนาะ
ทำกีเอ้ย
ยอมสายตาจะดีอีหลี ยังเห็นหุ่งสารเสย
ไอ้โจวน ทายป่ะปะรวงละอันออ่ะ
อืม
เอามา
เฮ็ดขายบ่แม่เฒ่า บ่
ปะทายปะก็ออกก็ใจโอแน่ออกให้
อืม
ตมองตานช้างคือทายที่อิงไปเฮามา
อืมอืมอืม
เออ ตานึกมันเอามา.